โอเคครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้ก็ได้รถใหม่มาแล้วนะครับไปซื้อมาคนรวยก็พันนี้แหละพันนี้เลยนะครับซึ่ง แปลกใจมากๆก็คือ แม่งไม่มีคนขับ โอเค ต่อกันเลยครับแบ็คบริดกันแล้วนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเริ่มกันเลยนะครับ อย่าลืมนะว่าไม่เกิน15 นาทีนะฮะ โอ้ฉากนี้มันอลังการอลังการ โอ้รถแม่งเท่ว่ะอีอ่ะลืมกูลงมัด <laughs> ลงมัดแล้วไม่มีลายแล้วนะเนี่ย ลงมัดแล้วลายมันจะหายไปเลยนะครับถึงคุณได้รถมานี้ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ ก็ต้องรีบๆเคลียร์ครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่เลี้ยวยากมากฮะ เย็ดเป็ดเลยฮะ แต่มันก็แรงนะแรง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 อยู่แรงอยู่ แรงอยู่เว้ย กูเสียว่ากูไม่ผ่านกับรถนี่แหละไอ้เหี้ยแม่งคันเก่าก็ขายไปแล้วด้วย นั่นไงแม่งตามมาโคตรเร็วเลยไอ้สัตว์เอ้ย เบอร์เอาเว้ยเบอร์เอาเว้ย บทเกมนี้คือมันจะหยุดนะมันเวลามันเลี้ยวมันจะหยุดนะ ซึ่งมันไม่ตรงตามทฤษฎีของเรา เราจะขับไม่เบรกนะ นอกจากมันกระทันหันจริงๆนะเราจึงจะเบรก ซึ่งมันเป็นชื่อของผมเมื่อก่อนนะว่าชื่อเบรกตอนนี้ชื่อคอนเนอร์นะแล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะครับทุย เล่นเองตบเองไว้เจ๋งดี ตอนนี้ผมก็ใช้โหมดนานอย่างรอครับ โอ้โห วันนี้ก็ ใช้โหมดไม่ให้รถมันลายนะเสียดายรถ <laughs> เสียงแล้ว เกมเราจะรีบๆเลยนะครับเพราะมันเวลามันน้อยไม่อยากตัดออกเป็น2 part ด้วยกันนะฮะ2 part ด้วยกันนะก็ เหลืออีก 50% กว่าๆเราก็ได้แข่งอีกทีเนี่ย ดูว่าผมจะได้รถของแบ็คบริดมาหรือไม่ เรื่องนี้เป็นอะไรที่ผมเกลียดการเลี้ยวมากเลย แม่งต้องชะลอจริงๆอ่ะคันนี้ ไม่ชะลอต้องชนอ่ะ ซึ่งทฤษฎีที่ผมคิดไว้นี่คือไม่มีเบรกนะแต่ผมต้องเบรกนะซึ่งเบรกนี่เป็นชื่อเก่าของผมนะตอนนี้ผมเป็นคอนเนอร์นะมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ยผมเล่นไปแล้วนี่ครับ โทษโทษโทษกำโทษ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 นะฮะ <laughs> วันนี้คึกนะวันนี้คึก นะ จัดยาวๆนะจัดยาวๆจัดยาว จัดยาวๆเข้าไป แบวครับชนตูดไปด้วยนะ เรียบร้อยครับ sprint การแข่ง sprint เรียบร้อยไปแล้วเริ่มต่อกันเลยนะครับ โอ้เท่ครับ เท่ครับ เท่ครับ ก็หล่อเงี้ยครับแม่งเท่จริงๆอะแม่งขนาดออกตัวแม่งยังเลี้ยวเองเลย โทษ การแข่ง sprint กับทาร์นะระหว่างลินคอนกับเบอร์โลเอ้ยระหว่างลินคอนกับทาร์นะลินคอนเบอร์โลมัน Prison Break แล้วนะมันไม่เกี่ยวอะไรกันนะ จริงๆลินคอนนี้ผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Prison Break เลยครับ มึงก็ไปเร็วจังเลยโอ้ยกูให้กูพูดหน่อยไม่ได้เหรอครับทาร์แบบ อยากกินทาร์ตไข่ไหมครับ ทางโค้งแบบนี้ครับ แพ้แน่นอนนะแพ้แน่นอนนะแพ้แน่ๆนะครับ มึงเคยเห็นไหมรถผีสิงอ่ะฮะ ไม่มีคนขับอะครับ เคยเห็นไหมครับ โอ้มึงรอกูบ้างดิครับ กูตามไม่ทันนะเนี่ย คิดว่าเฟอร์รารี่แล้วมันจะแรงเท่าแลมโบเหรอฮะ ชนไปทีนึงนะ แล้วก็ ต้องเบรกจริงๆอะ มันไม่ถึงกับเบรกแล้วมันชะลออะ โอเค แรงแซงทางโค้งเนี่ย รีบเคลียร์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 ชนไปทีหนึ่งนะแล้วก็รีบๆไปนะตอนนี้ 50% อีกแล้วนะ คลิปนี้ก็ดูเหมือนว่าเราจะจบเร็วเลยถ้าผมไม่พับแยกตัวแล้วกันนะฮะ พับแย่นี่เริ่มจะติดปากแล้วเว้ย พับแย่พับแย่ นี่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 เข้าไปเลยเข้าไปเลยทำไมมึงต้องชนทำไมมึงต้องชนนั่นไงเห็นไหมผมบอกแล้วว่าการควบคุมของ รถคันนี้มัน ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่มันไม่ใช่อะครับ นี่ทางโค้งเนี่ย มึงจะให้กูเลี้ยวเยอะไปไหนเนี่ย มึงชอบนักหรือไงเฮ้ย ฮ่าว่าไง แม่งตามมาติดๆแล้วเว้ยเหี้ย ตัดหน้าตัดหน้าเลยไม่ต้องชนตัดหน้า อีไฮเบอร์ไปเอาแม่งมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไม่อยากจะแพ้ไม่อยากจะพับแยกตัวไม่อยากจะพับแย่ ไม่อยากจะพับแย่ โอเคครับ เรียบร้อยเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นได้อะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยอ๋อให้เลือก ได้อะ เปิดเลยเปิดเลย อ๋อได้รถของมันมาด้วยได้เงินด้วยนะเงินตอนนี้จำเป็นมากเพราะไม่ได้เล่นโปรนะ <laughs> คนต่อไปคนที่13เขามีชื่อว่าวิกเตอร์นะฮะวิกเตอร์นี้อาจจะคุ้นๆไงนะ <laughs> จากล็อกสวอตทีวีวิกเตอร์นะโอเค enter ไป ฮะไม่มีฉากให้กูดูเหรอไอ้สัตว์
I'm impressed. Taz underestimated you and paid the price. Make sure you never do the same. I'll hook up with you later.
โอเคครับ เมื่อกี้ก็เป็นโทรศัพท์จาก ล็อกนะ ของล็อก เขาโทรมาบอกว่าเนี่ยทาร์เนี่ยมันแพ้แกแล้วนะ เดี๋ยววันหน้ามันจะเลี้ยงขนมจีน โทษไปแล้วบานขอโทษด้วยนะว่ามันไม่มีฉากเพราะอาจจะเป็นเพราะการลงมอดอะไรแบบนี้นะมันก็เลยไม่มีฉากให้ดูนะฮะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูนะสวัสดีครับ